ตอนนี้ผมเป็น แมวน้ำ <laughs> เป็นแมวน้ำ ตัวหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ อะไรติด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  เพื่อนจะระเบิดเลย ตัวแดงเลยโอ้โห อ๋อ อ๋อตกปลาเหรอ เป็นเกมตกปลาเนี่ย เอาคลิกแล้วไม่ทัน อ๋อคลิก อ่ะคลิกแล้ว อุ้ย คลิกคลิกคลิกโอ้กดรัวมาก โอ้โห อ่ะคลิก ใครทำอะไรกันข้างหลัง อ๋อ คลิกแล้วก็กดค้างนะ โอเค ได้อะไรมายังไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงตัวเล็กๆเนี่ยนะ นี่คือปลาเหรอครับเนี่ย โอ้โหยิ้มเลยน้อง อ๋อ เป็นเกมตกปลานะ ตอนแรกคิดว่าเป็นเกมแมวน้ำนะ กลายเป็นเกมตกปลาไปซะแล้ว โหตรงนี้คนเยอะมาก ฮึบ อ๋อ กดห้าครั้ง โอเค แล้วคลิกค้างเลย อ๋อ เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวอย่างเล็กเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมได้น้ำมาเลย ใครทำอะไร ฮึบ โอ้ ฮึบ อืม ได้ปลาอีกแล้ว ใคร ใครเล่นเล่นอะไรเขาเนี่ย โอ้ มีอารมณ์ศิลปินด้วยนะ โอ้ ใหญ่มาก ปลาอะไรครับเนี่ย อ๋อ ซีบาส ไอซีแบส ไม่ซีบาส ตรงนี้คนเยอะมาก เป็นจุดตกปลาที่แบบคนอย่างแน่นนะคน โอเค กดค้าง คลิกห้าครั้ง กดค้าง โอเค อุ้ย ติดเฉยเลย ซีเบสอีกแล้ว เราเอาปลาไปขายได้ไหม โอ้นี่ไงขายปลาได้ด้วย ขายหมดเลย แล้วเอาตังไปซื้ออะไรได้บ้างอะ ตรงนี้มีอะไรข้างในอะอุ้ย ร้านอาหารเหรอ เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห ยังใหญ่ โอ้ my god โอ้โหโห โอ้ ได้ปลาเยอะมากเลย เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนลงน้ำนะ โอ้โห อย่างสวยทุกคน นี่คือใต้น้ำเหรอเนี่ย โอ้เกมทำดีมากอะ เราจะว่ายไปไหนได้บ้างอะทุกคน โอ้โห สุดยอดอะ เกมทำดีนะเนี่ย สาหร่าย เอ้า สุดแมปแล้ว อุ๊ย ตรงนี้มีเป็น ปล่องภูเขาไฟใต้น้ำนะ โอ้ ข้างบนเป็นอะไรอะ เป็นเกาะใหม่หรือเปล่า อุ้ย จริงด้วยเป็นเกาะใหม่ครับทุกคน เอ๋ มีเป็นเกาะใหม่จริงๆด้วย เป็นเกาะที่ไม่มีหิมะ อุ้ย โอ้ ตกปลาจากบนนี้ได้ด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย ได้ปลาแล้ว โอ้ สิบที ดึงด่วนๆ โอ้ย คลิกสิบที ทันไหมเนี่ย โอ้ย ยาก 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 โอ้โห กดสิบทีเลย ฮะ ตัวเล็กแค่เนี้ย <laughs> นึกว่าจะตัวใหญ่แล้วเนี่ย อุ้ย รอบนี้ตกนานเหมือนกันนะ อุ้ย รอบนี้นาน นานมาก อุ้ย ติดแล้ว แต่นานนะ ดึงนานมากเลย อุ้ย ได้ปลาตัวใหม่ครับผม <laughs> ล่วงไปแล้ว โห ตกอย่างนานทุกคน นานมาก อุ้ย ปลาสิงโตนี่นะ อ๋อ เพื่อนโดดลงน้ำไปแล้ว ไหนขอลงด้วยคนสิ อุ้ย ลงได้ด้วย เขาไปไหนกันน่ะ ผมอยากรู้ เราไปด้วยคนสิ ข้างล่างน่าจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่แน่เลย นั่นไงจริงด้วย อะไรอ่ะ มีเป็นประตูนะ ประตูเป็นเลขหนึ่งด้วย